โอเคครับ ผมเห็นว่า Roblox มีเกมโหมดใหม่นะครับ ผมก็เลยมาจะลองคิดว่ามาลองเล่นดู แล้วก็คือตอนนี้ไม่ได้มาเล่น Roblox แบบไม่ใช่ไม่ได้เล่น Arsenal แบบเป็นปีแล้วครับ ก็ผมจะมาเล่นเลยนะครับ อันนี้ผมจะทำการแบบ นี่ด้วยนะครับ แบบปิดเสียงมันก็เลยอาจจะทำให้ผมก็เลยจะกากมากเลย เพราะว่าผมต้องใช้เสียงในการเล่น ขออภัยนะครับ ตอนนี้มีเสียงฝนด้วย แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะ เดี๋ยวมีมีคนเขียนว่าช่วยสอนการเข้า Roblox เดี๋ยวผมจะ สอนนะครับว่ามันทำยังไงนะครับ แป๊บหนึ่ง เร็ว teleport ไปดีรออะไร โอเค teleport ได้แล้ว เนี่ยมันชอบเป็นแบบเนี้ยยังไงวะ เนี่ยเนี่ยภาพภาพมันชอบเป็นแบบเนี้ยมันน่าจะเป็น bug อะครับ bug ตั้งแต่แบบ Troublesome Battleground ก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน มันจะเล่นยังไงเนี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้ อ๋อได้ละ โอเค ถ้าถ้าคุณคุณคุณเจอ bug นี้ให้กดเข้าแชทตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยแชทให้กดเข้าแชทนะโอ้ไม่นะ โอเค เออ เล่นก่อน ซับซับซับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองทำอะไรวะเพราะว่าเขามันมันมีอีกโหมดหนึ่งเป็นโหมดแบบเป็นโหมด Friday Night หรอ ไม่รู้ว่าเป็นเป็นโหมดแบบเขาบอกว่าเล่นยากกันมากเลย เดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะยากหรือเปล่า โอเค เฮ้ย โอเค Tommy gun เป็น ดะไม่ใช่ปืนที่ดีมาก ปืนโคตรเทพเลย เอ้ยขอปิดเสียงเพปิดเสียงเกมแล้วกันนะครับ โอ้ยหาคนไม่เจอเลย ปิดเสียง นี่นิดนึงแล้วกัน สักสอง เฮ้ยหายโอโอเคได้ยินเสียงปืนแล้ว อยู่แถวนี้แหละ แถวนี้ ไหนวะ เอ้ยโอเคเจอละ ผมว่าเดี๋ยวเขาจะออกนะครับเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าถ้าออกก็ยังไงก็จะแบบ lose point อะไรสักอย่างไม่รู้ว่า point พวกนี้มันเอาไว้ทำอะไรนะครับ ไฟนี่มันเอาไว้ทำอะไรช่วยช่วยเขียนมาในคอมเมนต์ด้วยนะครับ เรารู้สึกสงสารนะ สงสารมากเลยตอนเนี้ย โอเคเขาออกครับ เศร้าเลยเขาออก เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปตอนที่หาคน อีกอีกคนนึงเจอนะครับ อ่ะเจอคนแล้ว โอเคมีคนด้วย โอ้ได้มาคารอฟ ไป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  ทางนี้ทางนี้ โอเคเราเจอคนแล้ว ขอโทษที่ต้องค่าราคาค่าหลังนะ แต่ต้องทำแบบนี้ กับคิว โอเคเจอแล้ว ไม่อยู่แฮะโอเคน่าจะเกิดอยู่แถวแถว อ่าตรงนั้นมั้งโอเคโอเคมันมาแล้ว ไม่น่าพูดเลย ได้เลยไม่น่าพูดมากเลย โอเคอยู่ข้างบน อยู่ข้างล่างละ เออมันไม่โอเคมันลงมาละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใช้ได้เฮ้ยมันเก่งอะ จบแล้วจบแล้ว จบแล้วเราเล่นโทรศัพท์ซะด้วย แถวๆนี้แถวๆนี้ โอเค ไม่ ไม่ได้ละไม่ได้ละเดี๋ยวเราแพ้ knife please please เอาเถอะขอขอมีดหน่อยขอมีดหน่อยสักทีหนึ่งสักทีหนึ่งขอร้องช่วยพิมพ์มาหน่อยเถอะ please โอเค มา มามามาแล้วว่าเขาน่าจะกากมีนะมามา โอ้โหไอเหลี่ยม มันเหลี่ยม ได้ได้มันเหลี่ยมได้เหลี่ยมเหรอ ไอ้นี่เหลี่ยมอ่ะ โอ้ โหไอ้นี่มันเหลี่ยมอ่ะ เหลี่ยมวะเหลี่ยมวะ มึงกล้าวะกล้ามากเลยกล้าเหลี่ยม มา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 แอดเวนมาเพื่อ มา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 ตาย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 โอเคปืนนี้แหละปืนที่น่ากลัวที่สุดในโลก ไม่ใช่ปืนที่กากที่สุดเพราะว่า reload นาน damage ก็ไม่ค่อยแรงแล้วมันเป็นลำแสง นี่นะเฮ้ยมันมาเป็นเสียงเหรอ เออใช่มันมา ยิงยิงยิงโดนยิง อ่า แรงโอเคมีเสียง โอเคอย่างน้อยมันก็มีเสียงอะนะ เออโดนไป ในปืนอื่นแล้ว เจ้าโดนฆ่าแน่ ไม่ได้อีก โอ้ get good กาเหลี่ยมนะนายอะ Why you เหลี่ยม โอ้ เฮ้ย เสียงมา เสียงเปลี่ยนแฮะ ไม่ได้เล่นมานาน อยู่ข้างล่างนี่แหละ เออ อยู่ตรงนั้นแหละ Knife โอเค รู้แล้วจะทำอะไร Come to middle come to middle No โอเค ก็หายกันแล้วนะ No ก็น่าจะชนะแล้วล่ะ เดี๋ยวเขาน่าจะออกไปแล้ว เดี๋ยวเขาน่าจะออกแล้ว ใช่ไหม โอเค มันอยู่หลังเรา อยากต่อยมันกับกำหมัดสักรอบหนึ่ง โอเค ได้ต่อยแน่ โอ้โห ได้ เอาได้ปืนอื่นแฮะ เอ้ยอย่าเลย เราไม่อยากเสี่ยง easy แล้ว easy win แล้ว รอบนี้ easy win มันน่าจะตามมา ชนะ สอง หนึ่ง get good ไม่น่าเหลี่ยมกับผมนะครับ ไม่น่าเหลี่ยมเลย โอเค กี่นาทีแล้วเนี่ย อีกสักเกมคงไม่เป็นไร อะไรเนี่ย อันนี้คือเป็นเปอร์เซ็นต์เหรอ Find one one ready ดิ เกณฑ์สิบห้า lose ยี่สิบ what what โอเค งั้นก็ เอาแค่นี้ก่อนปะ อีกอีกสักรอบหนึ่งอีกสักรอบหนึ่ง โอเค คงไม่กินนาทีคนมากหรอก เดี๋ยวจะตัดไปตอนครึ่งครึ่งของเกมนะครับ เอาเอาโอเคครับ เดี๋ยวตัดไปเลย โอเค ตอนนั้นผมจะบอกว่าผมจะตัดไปตอนครึ่งเกม แต่ผมว่าไม่เอาดีกว่า เพราะว่าผมจะแพ้ละ แค่อยากบอกนะ โอ้ เอา ดี บี เอส ฮะ ไม่เอาเลย ได้ปืนที่ ได้ปืนที่แย่ที่สุดที่เราไม่อยากได้ จบแล้ว โอ้ เฮ้ย โอเค มีโอกาสอยู่ เฮ้ย what โอเค เก่งมากเลยนะคนเนี้ย ขึ้นมาอยู่ข้างบนฮะ ว้าว ไม่ ไม่ อย่า อ๋อ โอเค อยากนี้ใช่ไหม knife เราว่าเราจะซื้อเขาได้ ต้องต้องมีการเล่นอย่างอื่นและ ถ้าเป็นแบบเนี้ย อย่าเหลี่ยมละกัน ผมว่าเขาจะตอบว่า no เพราะว่าเขารู้ว่าเขาเสียเปรียบ ใช่ปะอ๋อ ไม่ โอเค โอเคกัน เอ้ยเฮ้ย เน็ต เน็ตผม เน็ต ไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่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  เน็ตไปดีมาก อย่า เน็ตปิง โอเค แพ้แล้วล่ะ แมตช์นี้ แมตช์นี้แพ้ โอ้ เขาจะได้เก้าสิบสองละ เขาได้เก้าสิบสองละ อู้โยนได้โยนได้หล่อเท่มาก Imagine losing. อ้าว verse เอ้ย เดี๋ยวก่อน เอ้ย มันมี verse Are you talking about Game do you mean อันนี้ไม่เข้าใจเลยนะเนี่ย There is There is a rank มันมีแรงเหรอ หรืออะไรวะ What เอ้า ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเราไปทำเป็นว่าเราเราแบบเราไปนี่กับเขาเมื่อไหร่วะ โอเค ตอนนี้ฝนตกแบบหนักเลย แป๊บนึงนะครับ โอเค กลับมาละ โอเค เดี๋ยว ผมจะสอนวุฒิกร วุฒิกรนะครับ ชื่อช่องเขา ว่า how to เข้า เข้าอะไรวะ เข้าเข้าเกม Roblox โอเคครับ ก็แบบนี้นะครับ ไปโหลด Roblox นะครับ อ่ะ เข้าตรงนี้ Roblox เห็นนะ โอเค โหลดเสร็จนะครับ ก็ไปสมัคร Roblox แล้วก็ Roblox แล้วก็เข้าเกมนะครับ เข้าเกมแล้วก็ทำอะไรเรื่องของคุณเลยนะครับ แล้ว game mode อันนี้ผม แล้วถ้าเหมือนมีใครหาเกม ที่มันเป็นเกม JoJo Troublesome Battleground อ่ะ ให้เขียนคำว่า ที บี สอง ไป แล้วคุณก็จะเห็นอันนี้นะ ที บี สอง Testing Server ก็มีนะ โอเคครับ ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ